ผมลลิต ธิติไพศาล ปัจจุบันเป็นหัวหน้าทีม ESG Sustainability Solution ของ CBRE ประเทศไทยครับ เคยสงสัยไหมครับ ทำไมบริษัทใหญ่ๆ ถึงหันมาพูดถึง ESG ESG คืออะไร ทำไมเราต้องมี ESG แล้ว ESG เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร ESG คืออะไร ESG เนี่ยเป็นแนวคิดในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนะครับ โดยคำนึงถึง สาม องค์ประกอบหลักๆสำคัญได้แก่ ตัว E ตัวแรกก็คือ environment นะครับ คือเรื่องสิ่งแวดล้อม ตัว S ก็ย่อมาจากคำว่า social นะครับ ถึงเรื่องสังคม แล้วก็ตัว G เป็นเรื่อง governance นะครับ ก็คือการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัททั่วๆไปทั้งหลายในประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยก็มีการดำเนินการตรงนี้อยู่ในธรรมชาติของธุรกิจอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางบริษัทก็จะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ตามเทรนด์ที่เป็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมในยุค สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ บางองค์กรก็จะเน้นเรื่องสังคม การดูแลพนักงาน การจ้างงานอะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วในปัจจุบันน่ะบริษัทต่างๆ ก็มีการใช้แนวคิด ESG ในการทำธุรกิจอยู่แล้วมากน้อยขึ้นอยู่กับธรรมชาติของบริษัทนั้นๆ แต่ว่าโจทย์ในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยองค์กรต่างๆเนี่ยจะต้อง balance ทั้ง สาม ประเด็นนี้ให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจ หรือว่ามาตรฐานต่างๆ ที่ต่างคู่ค้าเนี่ยหรือว่ากฎหมายแต่ละประเทศกำหนดนะครับ ในวงการอสังหาริมทรัพย์มีการใช้แนวทาง ESG อย่างไร ตัววงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วก็คล้ายคลึงกับวงการอื่นๆ และอาจจะมีความแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คืออ่าในเรื่องการดำเนินธุรกิจเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงเรื่องทั้ง สาม ประเด็นเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่นตัว environment ก็จะโฟกัสไปเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้พลังงาน การจัดการน้ำเสีย หรือการจัดการคุณภาพอากาศที่เกิดขึ้นในอาคาร หรืออย่างประเด็นเรื่องโซเชียลเนี่ยก็จะดูเรื่องอ่านโยบายดูแลสุขภาพพนักงาน สวัสดิการต่างๆ โครงสร้างค่าตอบแทนที่เป็นธรรม แล้วก็เรื่องการจ้างงานที่เน้นถึงความหลากหลาย อย่างเช่นตัว ดี อี ไอ นะครับ Diversity Equity แล้วก็ Inclusiveness นะครับ ส่วนเรื่อง G เรื่อง Governance เนี่ยก็จะไปโฟกัสที่ระบบมาตรฐานในการจัดการบริษัท โครงสร้างในการบริหาร การบริหารความเสี่ยง และการจัดการความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่วงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน แตกต่างจากวงการอื่นๆเนี่ยก็เป็นเรื่องอย่างเช่น การจัดการอ่า property การจัดการทรัพย์ทรัพย์สินในองค์กรเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอสังหาริมทรัพย์ก็คือเกี่ยวกับอาคารเกี่ยวกับสถานที่นะครับ เป็นหลักนะครับ ซึ่ง บางทีตัวที่เกี่ยวข้องกับ Asset Management หรือ Property เนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่เจอกันก็คืออาจจะต้องมีการ report รายงาน เช่นการใช้พลังงาน การใช้น้ำเป็นต้น แล้วก็มีเรื่องตัว Certification ซึ่งเป็นเทรนด์ในปัจจุบันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ อย่างเช่นเกณฑ์ Green Building อย่างเช่นพวก LEED หรือ ตัว Wellness นะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวสุขภาพของพนักงานในอาคาร อย่างเช่นเกณฑ์ WELL เป็นต้นนะครับ เบื้องต้นก็คือในมุมของลูกค้าเนี่ยก็ มี มีการมาถามถึงเรื่อง ESG มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะได้ feedback มาจากลูกค้าอีกทีหนึ่งอย่างเช่นผู้เช่าผู้เช่า พื้นที่ในอาคารตรงเนี้ยเขาก็มีมาสอบถามว่าเออตัวอาคารนี้มีการรับรองมาตรฐานอะไรบ้างก่อนที่เขาจะเข้ามาใช้หรือว่าในกรณีที่ลูกค้าเขาอยู่ อยู่ในอาคารนั้นอยู่แล้วแล้วเขาเขาก็มาถามว่าเออเนี่ยอาคารอื่นๆเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานตรงนี้แล้วแล้วอาคารนี้มีหรือยังก็กลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยก็มาถามเราตรงนี้ว่าเราสามารถ support ประเด็นนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็บางทีเราไปเสนองานกับลูกค้า กับทีมอื่นๆร่วมกับทีมอื่นๆด้วยอย่างเช่นทีม leasing ทีมบริหารโครงการหรือเป็นทีมอ่า workplace solution นะครับ ก็ก็มีประเด็นเรื่อง ESG มากขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้ง ลูกค้าติดต่อตรงเลยว่าอยากจะทำ ตัว Building Certification โดยตรงเลยอยากขอการรับรองเกณฑ์มาตรฐานอาคารต่างๆนะครับ
Building Certification หรือใบรับรองอาคารคืออะไร
ก็จริงๆ Building Certification มันเป็นมาตรฐานมาตรฐานหนึ่งที่ วัดผลความสามารถในการดำเนินงานของอาคารเนาะในมุม performance อย่างเช่นเรื่องการจัดการพลังงานเรื่องการจัดการน้ำอะไรประมาณนี้ครับ โดยแต่ละเกณฑ์เนี่ยเขาก็มีการวัดผลที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นเกณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเน้นเรื่องการจัดการเรื่องพลังงานเรื่องน้ำเรื่องการจัดการทรัพยากรในอาคาร เป็นหลัก บางเกณฑ์ก็อาจจะไปเจาะลึกถึงเรื่องคุณภาพชีวิตของคนทำงานเรื่อง wellness เรื่องนโยบายต่างๆ หรือบางเกณฑ์เนี่ยก็อาจจะ balance กันนะครับไม่ได้ไปทางใดทางหนึ่งแล้วก็การทำ certification จริงๆหลายหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ certification กับ ESG เนี่ยมันเรื่องเดียวกันไหมจริงๆมันไม่ได้เรื่องเดียวกันซะทีเดียวคือเราไม่สามารถตอบได้ว่าโอเคฉันทำ cert ก็คือการทำ ESG แต่ว่าให้เราคิดอย่างนี้คือ certification เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ESG นะครับ
Building Certification ที่แนะนำในตลาดสำหรับเจ้าของอาคารมีอะไรบ้าง
Certification ที่ จะบอกว่าเป็นที่นิยมในในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ เราแบ่งหมวดง่ายๆก็อย่างที่ข้อที่แล้วที่พูดถึงว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องคุณภาพชีวิตนะครับ ตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย cert ที่ทำส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็จะเป็นตัว LEED เกณฑ์ LEED ของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ตัว Trees ที่เป็นเกณฑ์ท้องถิ่นเนาะของของอาคารเขียวไทยนะครับส่วน part ที่เป็น wellness เรื่องสุขภาพคนเนี่ยก็จะมีตัว Well นะครับแล้วก็ตัว Fitwel นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นเกณฑ์แบบอตอบโจทย์แบบ เรียกว่าวัดผลเป็นในเชิงแบบพิเศษหน่อยอย่างเช่นตัว Y score อันนี้ก็จะไปเน้นเรื่องอการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในอาคารนะครับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับแล้วก็เกณฑ์ที่แบบว่าจะตอบโจทย์แบบ specialist ไปเลยอย่างเช่นการจัดการขยะก็จะมีพวก True อะไรประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกณฑ์ที่พูดถึงก็คือ LEED Well เป็นหลักนะครับ
ประสบการณ์ที่เข้าไปทำ Building Certification เราพบอะไรบ้าง
จากประสบการณ์ที่ไปเจอลูกค้าส่วนใหญ่ จริงๆแล้ว การการที่จะทำ Certification ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนโยบายของ ลูกค้าในมุมนี้ก็คือเจ้าของอาคารนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือถ้าทางลูกค้าเนี่ยมุ่งมุ่งเน้นว่าแบบเออโฟกัสว่าอยากจะทำตรงนี้จริงๆเนี่ย มันก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายมันมันสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไปเจอจริงๆแล้วหลายๆอาคารเนี่ยมีจุดแข็งมากก็คือ เรื่องการบริหารจัดการอาคารเนี่ยถ้าอาคารใดเนี่ยมีทีมงานในการบริหารจัดการอาคารที่มีมาตรฐาน นะครับ ก็จะทำให้การทำพวกอ่า certification เนี่ยมันจะ ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรบางหัวข้อบาง implementation เราแทบจะเอาการจัดการที่เป็นมาตรฐานปัจจุบันมาทำได้เลยหรือว่า ปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยไม่ต้องเริ่มทำจากศูนย์นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราไปทำแล้วเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือเรื่องการจัดการพลังงานจริงๆของแต่ละอาคารที่เราทำมันอยู่ในเกณฑ์ดีตัว performance ไม่ได้แบบว่าแย่อะไรนะครับแต่สามารถพัฒนาได้แต่ว่าโดยรวมก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แต่ว่าจุดที่ อาคารส่วนใหญ่ที่เราไปเจอแล้วมันต้องปรับปรุงจริงๆก็คือเรื่องคุณภาพอากาศเพราะว่าเนื่องด้วยอาคารเนี่ย ที่เราไปเนี่ยจะเป็นอาคารที่ดำเนินงานมาหลายปีและบางอาคารก็อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเรื่องคุณภาพอากาศบางจุดก็ ไม่ค่อยดีเพราะว่าเนื่องจากระบบระบายอากาศเนี่ยมีสภาพเก่าและหรือบางอย่างเนี่ยไม่ได้ออกแบบ สอดคล้องกับข้อกำหนดกฎหมายหรือมาตรฐานในปัจจุบัน นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการใช้น้ำจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราอะสนใจ น้อยกว่าเรื่องพลังงานมากและเวลาเราไปดูเนี่ยปรากฏว่าจริงๆหลายๆอาคารเนี่ย อัตราการใช้น้ำเนี่ยสิ้นเปลืองมาก นะครับ อาจจะด้วยสุขภัณฑ์เป็นรุ่นเก่า หรือว่ามีรอยรั่วรอยซึมอะไรที่เราไม่รู้นะครับ ก็มี มีโอกาสที่จะเจอตรงนี้เยอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการแยกขยะนะครับ การลดการทิ้งขยะเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ภาครัฐเนี่ยก็เริ่มรณรงค์แล้วว่าให้เราแยกขยะ แต่โดยรวมเนี่ยพอเราไปทำพวก Building Certification เนี่ยมันจะโฟกัสถึงประเด็นนี้อย่างเข้มข้น ฉะนั้น ก็เรื่องการแยกขยะเนี่ยอาจจะเป็นการต้องเริ่มทำเลยนะครับ
เริ่มทำ Building Certification อย่างไรดี
จริงๆเราต้อง อ่าต้องคุยกับตัวเองก่อนไปถึงว่า brainstorm กันในทีมก่อนว่าเออเป้าหมายของเราจริงๆเราจะเน้นที่อะไร อ่าบางองค์กรเนี่ย เท่าที่ดูก็คือเขาอยากเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นหลักเราก็จะได้แนะนำ วิธีการหรือว่าเครื่องมือในการวัดผลหรือว่าในการขอ คือบางบางตึกอาจจะไม่ต้องขอ cer ก็ได้ถ้าเขาค่อยบอกว่าโอเคโจทย์ของเรา ต้องอยากรู้เรื่องอ่าการใช้พลังงานเป็นหลักอะไรเงี้ยเราก็แค่อาจจะ track ข้อมูลตรงนี้แล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็ มาดูว่าวิเคราะห์ว่าเออเราควรปรับปรุงตรงไหนได้เอ่ออย่างเช่นลูกค้า ต้องการจะ อัปเกรดคุณภาพชีวิตภายในอาคารเป็นหลักอะไรเงี้ย แล้วอยากจะขออะไรมาจับอ่ะเราก็จะแนะนำว่าโอเคคุณทำ cer พวก WELL ไหมหรือว่า Fitwel อะไรเงี้ยก็จะเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับเขามากกว่า
ถ้าอาคารนั้นไม่มีป้ายรับรองจะดูยังไงว่าผ่านกระบวนการ ESG มาแล้ว
Certification เนี่ยเป็นการเป็น way of communication อันหนึ่งแต่ว่ามันก็ถ้าไม่มี cer เนี่ยอย่างอื่นที่เขาสามารถพูดได้ก็คือข้อมูล จริงๆที่เขาพูดเหมือนเป็นข้อมูลสถิติอะไรเงี้ยถ้าถ้าบางคนไปเดินดูแล้วไปเจอจอมอนิเตอร์จอแบบอ่า digital screen เนี่ยบางทีถ้าเขาทำจริงๆอ่ะเขาก็อยากจะโชว์ ก็คุณอาจจะเห็นเลยว่าโอเคมีข้อมูลสถิติบางอย่างเช่นการใช้พลังงานตึกนี้ประหยัดพลังงานแล้วเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็บางอาคารก็มีทำ หรือ บางทีบางอาคารเนี่ยเช่นเดินไปดูห้องน้ำเนี่ย เวลาเวลาเราเข้าห้องน้ำแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันไหลเอื่อยจัง บางทีเขาอาจจะคิดแล้วก็คือโอเคเขาใช้สุขภัณฑ์แบบประหยัดน้ำ
เทรนด์ปัจจุบันและเทรนด์ในอนาคตของ ESG จะเป็นยังไงต่อไป
เออจริงๆแล้ว ESG ณปัจจุบันเนี่ย ตัวบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อ่ะจะต้องรายงานอยู่แล้วบังคับนะครับรายงานตัวเรื่องความยั่งยืน แต่ว่าผมคิดว่าอนาคตเนี่ยมันจะขยายผลมาให้กับบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในตลาดที่จะต้องรายงานตัวตัวข้อมูลเกี่ยวกับ การจัดการเรื่อง ESG ก็คิดว่าเทรนด์ในการ การทำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตครับ อี พี นี้เราก็ได้พูดถึงแนวคิด ESG ในการทำธุรกิจ แล้วก็ความเกี่ยวข้องของ ESG กับวงการอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็พูดถึงประสบการณ์ หรือว่าสิ่งที่เราเจอในการทำ ESG และ Building Certification ในมุมมองของเจ้าของอาคาร อี พี ถัดไปเราจะไปพูดถึงมุมมองที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้ใช้งานอาคารหรือผู้เช่า ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญไม่แพ้กันกับเจ้าของอาคารนะครับ แล้วอย่าลืมติดตาม CBRE Podcast กันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ